โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับสลากรัฐบาลวันนี้แอดมินก็มีเลขเด็ดเลขมงคล ซึ่งเป็นเลขรหัสประจำพระองค์ของราชวงศ์ซึ่งเป็นเลขที่คอหวยต้องห้ามพลาดเลยนะครับซึ่งเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์นั้น จากสถิติที่ผ่านมานั้นออกมาแล้วแทบจะทุกงวดนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยว่าเลขมงคลเลขรหัสประจำพระองค์ของแต่ละพระองค์นั้นจะมีเลขอะไรบ้างเริ่มด้วยเลขเก้าศูนย์หนึ่งเป็นเลขของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเลขเก้าศูนย์สองเลขสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีนะครับเลขเก้าศูนย์สามเลขทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับเลขเก้าศูนย์ห้าเป็นเลขของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพเลขเก้าศูนย์หกเลขของพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ครับเลขเก้าศูนย์เจ็ดพระองค์เจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีเลขเก้าศูนย์แปดคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาเก้าศูนย์เก้าเลขพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เก้าหนึ่งหนึ่งพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเก้าหนึ่งแปดเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาและเลขเก้าหนึ่งเก้านั้นมาแรงที่สุดในงวดนี้ก็คือเลขของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยในงวดนี้นั้นเลขที่คอหวยต้องจับตาก็คือเลขเก้าศูนย์สามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์เก้าศูนย์ห้ากรมสมเด็จพระเทพและเก้าหนึ่งเก้าของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรเนื่องจากในเดือนเมษายนนั้นเป็นเดือนพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกรและทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับซึ่งก็คือสองเมษายนนั้นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพห้าเมษายนวันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ยี่สิบเก้าเมษายนวันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าทีปังกรนะครับสรุปเลขเด่นที่สุดเลขมงคลในงวดสองพฤษภาคมเลขสามตัวก็จะมีเก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์ห้า เก้าหนึ่งเก้าเลขสองตัวก็จะมีศูนย์สอง ศูนย์ห้า สองเก้า หกเก้า หนึ่งแปดและหกแปดนะครับหกแปดแฟนๆอย่าลืมกับหกกับเก้าด้วยนะครับอย่างไรก็ตามแอดมินนำเสนอเป็นเพียงแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ